การกระทำทางกาย คำพูดทางวาจา ความรู้สึกนึกคิดทางใจ เราทุกคนเนี่ยไม่สามารถพ้นจาก3อย่างนี้ได้เลย พระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมหรือเหตุปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นได้เกิดจากผัสสะ คือตาไปมองเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นเข้าไปลิ้มรสกายเข้าไปสัมผัสใจเข้าไปรู้สึก สิ่งเหล่านี้คือการกระทำทางกายวาจาใจทั้งหมดเรียกว่ากรรมแล้วกรรมจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยเจตนาเป็นตัววัดกรรมไม่มีเจตนาไม่ก่อกรรมเพราะนั้นเจตนาจะเป็นตัวระบุเหตุปัจจัยเหล่านั้นว่าจะเกิดอะไรดีจะเกิดอะไรไม่ดี คำถามคือเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงในชีวิตประจำวันเราจะแก้ไขตัวเองยังไง คนในโลกเนี่ยมักจะเข้าใจว่าชีวิตเราเนี่ยถูกพรหมลิขิตถูกกรรมลิขิตถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลิขิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยดลบันดาลหรือกำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้วแต่ความเป็นจริงการที่พระพุทธเจ้าเห็นอนาคตหรือเห็นตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีอะไรไปลิขิตนั้นแต่พระองค์เนี่ยทรงเห็นเหตุปัจจัยทุกอย่างจบหมดแล้วว่ามันจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปแล้วมันเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจบหมดแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเราถูกลิขิตทุกอย่างเนี่ยเรายังเดินตามเหตุตามปัจจัยของเราทางการกระทำทางกายวาจาและใจแต่แค่พระองค์เนี่ยไปเห็นจบหมดแล้วเท่านั้นเองแต่เราเนี่ยก็จะไปตีความตัวบริบทเนี่ยว่าเราเนี่ยถูกกรรมลิขิตมาแล้ว มันจึงทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ย